ครับผมสวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ G-Folk Sport on Tour นะตอนนี้ ผมอยู่ที่ แยกบะเป้าเผาฮะหรือว่าแยกสีบุญเรือง ฝั่งทางทิศที่จะเดินทางมาจากพะเยาไปเชียงรายครับหลังจากที่ตะวานี่ผมก็ได้ แนะนำเส้นทางไปหนองเลงซ้ายให้ สมาชิกที่จะมาเล่นฟุตบอลที่หนองเลงซ้ายกับปางปูเลาะได้ฮู้ว่ามันไปกันจะได้นะฮะ แล้วก็วันนี้ผมก็เลยมาทำคลิปต่อครับหลังจากที่ตะวานะฮะ ผมได้จอดรถอยู่ฝั่งปุ้นนะฮะถ้ามาจากเจียงไฮ้พอมาถึงแยกศรีบุญเรืองครับซ้ายมือของผมตรงนี้นะฮะเป็นวัดศรีบุญเรือง แล้วก็ถ้าเลี้ยวไปทางปุ้นนะฮะทางขวามือนะฮะก็จะไปหนองเลงซ้ายถ้าใครอยากรู้ว่าหนองเลงซ้ายอำเภอแม่ใจจังหวัดพะเยาไปจะได้ก็ ดูคลิปก่อนหน้านั้นได้ครับ และตอนนี้ผมกำลังจะเดินทางขึ้นปางปูเลาะเพื่อแนะนำเส้นทางให้ สมาชิกที่จะขึ้นไปแอวสนามปางปูเลาะได้ฮู้จักกันนะ ถ้าไผ่มาตั้งกรุงเทพมาตั้งพะเยาขึ้นไปตั้งเชียงรายกับมาเส้นนี้ เนี่ยจำแยกนี้ไว้เลยครับเทศบาลตำบลแม่ใจครับป้ายใหญ่ๆตอนนี้ เป็นแยกไฟแดง สี่แยก กับใจสี่แยกแต่เหมือนเรียกว่าสามแยกแบบเป้าเผานะแต่มันมีซอยเล็กๆเข้าในวัดศรีบุญเรืองก็ถือว่าเป็นถนนเหมือนกันเอาเป็นว่าแยกไฟแดงกันแล้วกันนะครับนี่ และเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชม เดินทางสัก 5-6 นาทีนะ ในการเข้าไป เส้นทางที่จะไปปางปูเลาะนะครับผม นี่ครับถ้า มาถึงแยกปุ๊บก็เลี้ยวซ้ายเข้า นี่ได้เลยครับ วัดศรีบุญเรืองนะฮะ สวัสดีครับ นี่ฮะ เลาะตามกำแพงวัดมาเลยนะครับ แล้วก็เส้นทางนี้มันก็จะ มุ่งไปบ้าน ปะซักบ้านปะคานะฮะตรงไปเรื่อยๆนะครับ ระยะทางจากวัดศรีบุญเรืองไป ปางปูเลาะก็น่าจะประมาณ12-15 กิโลนะผมไม่แน่ใจเหมือนกัน ประมาณ10 กว่ากิโลนี่แหละ ก็คือขี่ไปตัวถนนนี้เรื่อยๆเลยครับ จากตรงนี้ขี่ไป บ่ต้องเลี้ยวแยกตรงไหนนะตัวถนนเส้นลักเส้นนี้ไปเลยครับมันโก้งจังใดเขากับไปตามนั่นนะ ถ้าเจอทางแยกก็บ่ต้องเลี้ยวครับตอนนี้ฮะเอาตรงอย่างเดียวครับ ตรงนี้จะเป็น อนามัยสีถ้อยนะฮะ นี่ โรงพยาบาลส่งเสริมตำบลสีถ้อยครับ ส่วนซ้ายมือผมตั้งฝั่งนี้ก็เป็นโรงเรียนป่าสักสามัคคี ตรงเข้าไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวเขาจะ ลอง ถ่ายคลิปการเดินทางจนไปถึงทางขึ้นโรงเรียนเจริญใจนะฮะ ผมคิดว่า ถ้าเริ่มจากเจริญใจขึ้นบนฝั่งผู้รอบผมคงจะขี่มอเตอร์ไซค์ด้วยมือเดียวจะอันตรายอยู่นะก็เดี๋ยว เส้นทางตั้งหลุมนี้น่าจะขี่ง่ายอยู่ ก็เดี๋ยวไปดูถึง ทางขึ้นนะว่ามันจะไปขึ้น ฝั่งผู้เลาะเริ่มจากตัดใดนะฮะ เพื่อเป็นการแนะนำเส้นทางให้สมาชิกมาที่สนามได้ง่ายมากขึ้นครับเพราะว่าผมบ่ฮู้จะอธิบายสมาชิก คือเข้าใจได้จะได้ว่าปางปูเลาะมันอยู่ตัดใดของอำเภอแม่ใจของจังหวัดพะเยานะหลายท่านถามมา อธิบายไปก็นึกภาพบ่ออกนะเพราะฉะนั้นเอาภาพแบบเต็มๆไปเลยครับถือว่ามา เดินทางเนี่ยบ้านเย้าปางปูเลาะเนี่ยไปบอกไว้นะ อุทยานแห่งชาติดอยหลวงครับอันนี้จะตรงเข้าไปเลยครับ ตอนนี้เราเข้ามาถึงบ้านทุ่งป่าคา สำหรับ โรงเรียนบ้านทุ่งป่าคานะฮะก็จะเป็นโรงเรียนที่ มี ต้นลิ้นจีเก้าแรกของอำเภอแม่ใจมาปลูกไว้ที่นี่นะอันนั้นเป็นสวนลิ้นจีสวนแรกเลย เนี่ยอยู่ฝั่งขวามือผมเนี่ย ในโรงเรียนบริเวณโรงเรียนจะมีเก้าลิ้นจีต้นแรกของอำเภอแม่ใจอยู่ที่นี่ครับ แล้วก็มีป่าโรงเรียนตัวเองนะจะเป็นป่าดึกดำบรรพ์ซึ่ง เป็นป่าเก่าแก่ต้นไม้สูงใหญ่นะ อยู่ใจกลาง หมู่บ้านเลยนะ ถ้าเข้าไปนี่จะเป็นป่าเล็กๆย่ำๆเลยนะ ตอนนี้เราเข้ามาในบ้านทุ่งป่าคาแล้วนะ นี่ก็เป็นวัดครับ นี่ สำหรับบรรยากาศการขึ้นไปบนปางปูเลาะช่วง เดือนพฤษภาคมนี้นะสองข้างทางมันจะเต็มไปด้วยสวนลิ้นจีครับ เดี๋ยว ถ้าผมขึ้นไปเจอสวนลิ้นจีสวนไหนเหมาะๆงามๆก็เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมแวะดูก่อนที่จะขึ้นถึงปางปูเลาะกันนะ เนี่ยด้านหน้าของเขาครับเป็นดอยหลวงครับปางปูเลาะผาแดงผาเมียงจะอยู่ด้านบนครับ เป็นหมู่บ้านชาวเขา3หมู่บ้านนะ ช่วงนี้ อากาศเริ่มดีหน่อยก่อนหน้านี้นี่มี หมอกควันเยอะครับตอนนี้เริ่มเห็นดอยของละ อันนี้เป็นบ้านท่าต้นหาดครับเข้ามาถึงบ้านท่าต้นหาดละ ถนนก็เข้าไปยากครับ แต่ตอนขึ้นบนดอยมันถนนมันแคบตัวอันครับแล้วก็เวลารถสวนกันมันจะค่อนข้างจะอันตราย เพราะฉะนั้นถ้าใครจะมาก็ต้องระมัดระวังในการ เดินทางในการขับ รถขึ้นตัวนะฮะ นี่ฮะตอนนี้เขาจะมาถึงเนี่ยมีป้ายบอกว่าโรงเรียนเจริญใจนะฮะ แล้วก็ ทางเลี้ยวขวานี่เขาต้องไปนะฮะเขาจะตรงขึ้นไปเส้นนี้เลยนะฮะ เดี๋ยวผมจะจอดสักกำ โอเคครับอันนี้ เขามาเส้นนี้นะเขาก็จะมาเจอป้ายโรงเรียนเจริญใจดัดนี้ แล้วก็นี่ฮะเส้นทางขึ้นบ้านเย้าปางปุเลาะ อุทยานแห่งชาติดอยหลวงนะเขาก็จะขึ้นเส้นนี้ตรงไปเลยครับมีถนนเส้นเดียวเลยครับ ขึ้นไปจนถึงหมู่บ้านปางปุเลาะเลยนะฮะก็เพราะฉะนั้นถ้ามาถึงตรงนี้แล้วท่านบ่ต้องกลัวว่าหลงฮะ ตรงขึ้นดอยเรื่อยๆแต่บ่ได้สูงชันมากแต่ใดนะฮะขึ้นง่ายอยู่เพียงแต่ว่าทางมันแคบต่ออันนะฮะแล้วก็ในกิจกรรมการจัดบุฟเฟ่ลิ้นจี ครั้งนี้ผมถือว่าเป็นการ เปิดตัวสนามวูดบอลปางปุเลาะเป็นครั้งแรกครับก็ถ้าใครได้มารวมก็ถือว่าได้เป็นเกียรติ ในการมาเปิดช่วยเปิดสนามให้ G-Folk อย่างเป็นทางการแล้วก็ ในการเดินทางขึ้น ผมจะบ่ให้นักท่องเที่ยวขับรถขึ้นไปครับเพราะว่าบ่อยากให้ไปเสี่ยงอันตราย ผมก็เลยจะกำหนดจุดให้นักท่องเที่ยวที่จะ มานะโดยเฉพาะสมาชิกวูดบอลถ้าจะมาเล่นรายการ G-Folk Woodball ตอนนี้กำหนดวันแล้วนะฮะเป็นวันที่11กับ12 2วันครับสวัสดีครับสท นี่ครับนี่สท หนึ่งในทีมงานที่จะ เอารถมารับ สมาชิกขึ้นไปแอวบนปางปุเลาะนะฮะ ก็กำหนดจุดลงทะเบียนในการร่วมกิจกรรมเขาจะกำหนดตีเขตห้ามล่าสัตว์ป่าหนองเลงซ้ายตีผมได้ป้าท่านผู้ชมไปดูแต่ว่านี่ ถ้าใครจะมาก็เอารถไปจอดไว้ตะทันครับหลังจากนั้นเขาจะมีรถโฟร์วิลรถกระบะไปฮับนะเป็นคนขับจากคนในพื้นที่เลยนะชำนาญตังเป็นอย่างดีไปฮับจากเขตห้ามล่าสัตว์ป่าหนองเลงซ้ายป้าท่านผู้ชมขึ้น ป้าสมาชิกขึ้นไปบนดอยเพื่อร่วมกิจกรรมบุฟเฟ่แล้วก็มีการแข่งขันวูดบอล บนท่านตัวเองนะส่วนรายละเอียดกิจกรรมจะมีอย่างพ้องเดี๋ยวผมจะอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้ติดตามทีหลังนะแต่ตอนนี้เดี๋ยวเขาจะไปแอลสุรินจีตังบนดูก่อนว่ามีบรรยากาศจะได้พ่องเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับผม เส้นทางนี้เลยครับสวัสดีครับ